สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องสายฝนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ เราก็หิวอีกแล้วเราก็จะออกไปหาอะไรกินนะคะ เพราะว่าเราหิวมาก รู้สึกเหมือนจะเป็นประจำเดือนนะคะ มันก็เลยหิวหรือเปล่าก็เลยไม่แน่ใจนะคะ ก็คิดไม่ออกเลยว่าจะกินอะไรดีระหว่างก๋วยเตี๋ยวหรือว่าหมูหมูกระทะดีอุ้ยลืมแมสจะไปเอาแมสก่อนนะทุกคน หิวหิวหิวกินเก่งขนาดนี้ต้องอ้วนแน่เลย หาแมสไม่เจอ รู้สึกเหมือนปวดท้องเนี่ยนะทุกคนแบบว่า เหมือนจะเป็นประจำเดือนแล้ว แล้วมันก็จะหิวมากด้วย หิวทุกอย่าง ที่ขวางหน้าเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเราจะไปกินอะไรกันนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็ขี่รถออกมาแล้วนะทุกคน ฝนก็รินๆนะ ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรนี่ขี่เข้ามาในซอยนะ ขี้เกียจออกถนนใหญ่ไปปตท ข้าวต้มก็ยังขายอยู่นะ ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวดีเนี่ยไม่รู้จะกินอะไร กินหมูกระทะย่างให้ดีกว่า ไม่รู้ว่าเขาเก็บยังนะ เอา
กี่ร้อยโลดี
เอาชุดหกเก้าค่ะ
กี่ชุดดี
เอาชุดหนึ่งค่ะ
หกเก้าใช่ไหม
กินอะไรอีกดี เนี่ยได้หมูกระทะย่างให้แล้ว หมูกระทะย่างให้ สะดวกมากเลยนะ ไม่ต้องไปนั่งย่างเองนะคะทุกคน จะมาสั่งเฟรนช์ฟรายกินนะ
บ้าง อะไรนะคะ
เอาชุดเล็ก เอาสี่เก้า
ได้ค่ะเขย่าผงอะไรคะ
ค่ะ เอาปาปริก้า
ได้ค่ะแยกชีสนะคะ หรือว่าราดไปเลยราดเลยเนาะ
ราดราดเลยค่ะ ได้เฟรนช์ฟรายอีกหนึ่ง ตอนนี้เราก็นั่งรอ เฟรนช์ฟรายกับหมูกระทะอยู่นะทุกคน บรรยากาศก็ดีมาก น่านอนมาก พูดเสียงเราไปหรือเปล่า
มะเขือเทศมีนะมีไหมดูยังดูเครื่องให้ครบก่อน
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นคนบ้านะพูดคนเดียว
ไปไหนขี้แพร
ได้แล้วนะ ได้แล้วนะทุกคน หมูกระทะย่างให้ จะได้แล้ว โอเค ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ นี่ขึ้นมาแล้ว โอเคตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะกลับห้องกันนะทุกคนได้มาสองอย่างแล้วอ้วนแน่ๆเลยวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะ ตั้งโต๊ะกอไก่ก่อนนะ นี่ทุกคนน่ากินมากๆเลยนะเฟรนช์ฟรายตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะไม่อ้วนจะไปไหน แล้วก็นี่หมูกระทะย่างให้ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะทุกคน ว่ามันน่ากินขนาดไหน นี่เป็นไงน่ากินปะล่ะน่ากินสุดๆอืม <laughs> นี่คืออาการของคนหิวนะคะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสายฝนด้วยค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถึงไม่ค่อยลงคลิปก็อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ